นักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมกตัญญูกตเวทีต่อครู ในงานพิธีไหว้ครูประจำปี 2565 เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งสำหรับวันไหว้ครูหรือพิธีไหว้ครู ซึ่งการจัดพิธีไหว้ครูนั้นเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อครู มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2565 ขึ้นในครั้งนี้ ท่ามกลางนักศึกษาจำนวนมาก บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น โดยเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ณ หอประชุมใหญ่ อาคารไทยบุรี ศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นประธานในพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งส่วนส่งเสริมและพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมกันจัดขึ้น โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กว่า 1,000 คนเข้าร่วม
จุดประสงค์หลักๆเลยก็คือเราอยากจะสอดรับกับเรื่องของหลักค่านิยมที่เรามีการมอบให้ แล้วก็มีการนำไปปฏิบัติสำหรับนักศึกษาของเราให้เป็นทั้งคนดีและก็คนเก่ง คือเรื่องของกตัญญูรู้วินัยใจอาสาและพัฒนาภาวะผู้นำครับโดยเฉพาะกิจกรรมในวันนี้ครับจะเป็นเรื่องของความกตัญญูกตเวทีที่น้องๆนักศึกษาได้มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเด็กๆเขาก็จะได้มีการปวารณาตนในการเป็นศิษย์ กับครูบาอาจารย์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อย่างเป็นทางการ และในขณะเดียวกันครูบาอาจารย์ของเราก็มีการน้อมรับพานที่ลูกศิษย์ได้เอามามอบให้เพื่อเป็นการยืนยันว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะเป็นศิษย์เป็นครูกันอย่างเป็นทางการด้วยเช่นเดียวกันครับนอกเหนือจากนั้นกิจกรรมในวันนี้ครับยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราได้มีการจัดเพื่อเชิดชูนักเรียนนักศึกษาของเราครับที่มีผลการเรียนดีด้วยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิดภาวะความภาคภูมิใจในสถาบันการศึกษารวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้อง ซึ่งน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราครับนอกจากจะมีความกตัญญูกตเวทีแล้ว เขายังได้เห็นต้นแบบที่ดีจากรุ่นพี่ ในการที่จะสร้างให้เกิดความเป็นบัณฑิตที่เป็นทั้งคนเก่ง แล้วก็คนดีในอนาคต ซึ่งนี่คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราพยายามที่จะผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ นอกเหนือจากการที่เป็นคนเก่งที่สามารถแข่งขันได้ในระดับนานาชาติแล้ว เราอยากเห็นบัณฑิตของเราออกไปเป็นคนดีของสังคมด้วยครับ
พิธีไหว้ครูในครั้งนี้ กิจกรรมเริ่มด้วยการอัญเชิญตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ธงชาติ และธงมหาวิทยาลัย เพื่อนำไปประดิษฐานณบริเวณพิธี ตามด้วยขบวนคณะผู้บริหาร และคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เข้าสู่บริเวณพิธี อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ผู้แทนนักศึกษาร้องเพลงบูชาครูต่อด้วยผู้แทนนักศึกษาจากทุกสำนักวิชาได้นำผ่านพุ่ม ดอกไม้ ธูปเทียน คารวะครูผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ และกล่าวคำไหว้ครู เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้เป็นครู หลังจากนั้นอธิการบดีได้เจิมหนังสือ และหัวหน้าส่วนส่งเสริมและพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยคุณกอบสุขอรชร ได้กล่าวรายงาน ประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัล นักศึกษาดีเด่นในด้านต่างๆ และนักศึกษาผู้ใช้ห้องสมุดดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2564
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพรทองเกี้ยงค่ะ อยู่ชั้นปีที่ 3 สำนักวิชานิติศาสตร์ค่ะ ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้รับเกียรติบัตรนี้มา ถือว่าเป็นคุณค่าสำหรับเราเหมือนกันที่เราตั้งใจเรียนมาค่ะ ค่ะสำหรับรางวัลในวันนี้นะคะ ก็เตรียมตัวก็เรียนปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าอ่านหนังสือเน้นอ่านหนังสือเพราะว่านิติศาสตร์เป็นสำนักวิชาที่ต้องเน้นอ่าน เน้นทำความเข้าใจกับตัวเองค่ะ ง่ายๆเลยคือต้องอ่านเยอะๆค่ะ ถึงจะได้มาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกรกนกแก้ววิเชียรนะคะ อยู่ปี 2 สำนักวิชาสัตวแพทยศาสตร์ค่ะ มาจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ รู้สึกภูมิใจแล้วก็หายเหนื่อยค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าเราได้แบบทำได้เต็มที่ของเราได้เต็มศักยภาพของเราแล้วค่ะ ถึงได้มีวันนี้ได้ค่ะ ถ้าอยากเรียนเก่งแบบนี้นะคะ ก็ ต้องตั้งใจค่ะ ตั้งใจคำเดียวเลยค่ะ แล้วก็ทุ่มสุดตัวค่ะทำให้เต็มที่แล้วก็มันเป็นความสนุกของตัวเองอะค่ะ ที่ได้รู้ว่าตัวเองอะชอบวิชานี้อะค่ะ ถึงแบบ มันก็เลยทำให้สนุกทำให้เพลินมาทำให้ไม่เครียดอะค่ะ แล้วก็คุ้มค่ากับการที่แบบเราทุ่มเทไปค่ะ ถึงได้ในวันนี้
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ขาดไปไม่ได้ในกิจกรรมวันไหว้ครูในทุกปี คือการประกวดพานไหว้ครู ซึ่งในปีนี้จะเห็นแบบพานไหว้ครูหลากหลายสไตล์ ทั้งประเภทสวยงาม บายสี หรือแบบสร้างสรรค์ แต่ละสำนักวิชาต่างร่วมกันรังสรรค์พานไหว้ครูนำส่งเข้าประกวดเป็นจำนวนมาก และรางวัลชนะเลิศการประกวดพานดอกไม้ธูปเทียนประจำปีการศึกษา 2565 ประเภทสวยงามได้แก่ สำนักวิชาศิลปศาสตร์ และประเภทความคิดสร้างสรรค์ เป็นของนักศึกษาจากสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตร และอุตสาหกรรมอาหาร
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากสำนักวิชาศิลปศาสตร์สาขาวิชา
ภาษาไทย
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ประเภทสวยงามนั่นเองค่ะ
ไอเดียปีนี้นะคะ มหาลัยจะได้กำหนดธีมนวัตกรรมและเทคโนโลยี แล้วก็สื่อสารผสมผสานกับ สำนักวิชาในแต่ละสำนักนะคะ ซึ่งเอกไทยเรานะคะก็ได้สื่อสารถึงความเป็นไทยด้วยทั้งเกี้ยวและชฎา รวมถึงบายศรีขันโตกและต่างๆด้วยค่ะ
ได้ความสามัคคีของทุกๆคนทั้งพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็เราได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำวันนี้ประสบความสำเร็จ และก็มีความประณีตและสวยงามครับ
ขอบคุณแบบเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะ ที่ว่าช่วยร่วมกันสนับสนุนแบบทั้งมาช่วยกันทำและทุกๆอย่างค่ะ วันนี้ก็ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ
ปิดท้ายด้วยอธิการบดีกล่าวให้โอวาทกับนักศึกษาทุกคน จงประพฤติตนเป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ และถือโอกาสในวันนี้ น้อมระลึกถึงแด่ท่านบูรพาจารย์ บิดามารดา ครูอาจารย์ ตลอดถึงผู้มีพระคุณทุกท่านที่ช่วยสั่งสอน อบรมดูแลเรามาจนเติบโตก้าวมาถึงวันนี้
ผมก็มั่นใจว่า คนที่ มีความรู้ และก็ ใช้ความรู้ให้ถูกต้อง คุณจะมีความเจริญก้าวหน้า ในชีวิต ไปที่ไหนก็ไม่ตกต่ำไปที่ไหนก็จะมีคนรัก พอมีคนรักแล้วเขาก็อยากจะสนับสนุนเราคนที่ดีจัง เรียนก็เก่งนะความรู้ก็ดีนิสัยดีไงนิสัยก็ดี เขาก็อยากจะสนับสนุน เขาก็อยากจะ ช่วย ค้ำจุนให้เรา เจริญก้าวหน้ามาก
ครูคือผู้เสียสละที่ทุ่มเทกายใจ เพื่อให้ศิษย์ได้รับการศึกษาและคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของประเทศ และทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศของพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2565 มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์